ไปต่อกันที่จังหวัดอุดรธานีครับ แม่ทัพภาคที่ 2 พร้อมด้วยคณะครับ ตรวจเยี่ยมหน่วยฝึกทหารใหม่พร้อมตรวจติดตามการดำเนินโครงการทหารพันธุ์ดีจังหวัดอุดรธานีครับ พลโทอดุลบุญธรรมเจริญครับ แม่ทัพภาคที่ 2 พร้อมด้วยประธานสมาคม แม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่ 2 และคณะครับลงพื้นที่จังหวัดอุดรธานี เพื่อตรวจเยี่ยมการฝึกทหารใหม่ผลัด 2/66 ของหน่วยฝึกทหารใหม่กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 13 ขออภัยครับ กองพันทหารใหญ่ที่ 13 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 3 ค่ายยุทธศิลป์ประสิทธิ์ และกองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 13 ค่ายพระยาสุนทรธรรมธาดา ตำบลโนนสูง อำเภอเมืองอุดรธานี และจังหวัดอุดรธานี โดยมีพลตรีนรทิพย์ โพยนอก ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 3 ผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี พร้อมด้วยผู้บังคับหน่วยในพื้นที่ร่วมให้การต้อนรับ
โดยได้เดินทางไปที่โรงประกอบเลี้ยงของกองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 13 เยี่ยมให้กำลังใจน้องเล็กของกองทัพบกค่ะ ไปแจกจ่ายอาหารเมนูพิเศษเป็นพล่าหมูสามชั้น ไก่ทอด ส้มตำ น้ำแข็งใส ผลไม้ น้ำลำไย เพื่อสร้างขวัญกำลังใจในการฝึกนะคะ และก็ร่วมกันรับประทานอาหารกลางวัน พบปะพูดคุยสอบถามความเป็นอยู่ การเข้ามารับใช้ชาติ และการฝึก ด้วยบรรยากาศที่เป็นกันเอง ในขณะที่เยี่ยมให้กำลังใจค่ะ ก็ได้มีการสาธิตการซ่อยเหลือผู้ป่วยฉุกเฉินของหมวดทหารเสนารักษ์ โดยสมมุติเหตุการณ์ทหารเป็นลมนะคะ เพิ่นก็เข้าซ่อยเหลือตามขั้นตอนที่ฝึกมา เพื่อสร้างความเชื่อมั่น และก็สร้างความมั่นใจให้กับน้องเล็กกองทัพบก ที่เข้าไปรับใช้ชาติว่าสิได้รับการดูแลอย่างดีที่สุดค่ะ
ครับ จากนั้นแม่ทัพภาคที่ 2 และคณะได้เดินทางตรวจติดตามความคืบหน้าการจัดเตรียมสถานที่ในการเตรียมการรับเสด็จ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ตรวจเยี่ยมการดำเนินโครงการทหารพันธุ์ดีของกองพลทหารราบที่ 3 ค่ายพระยาสุนทรธรรมธาดา และรับฟังบรรยายสรุปการดำเนินงาน ในโอกาสนี้ได้พ้อกับพ่อบ้านแม่บ้าน และพลทหารที่เข้ารับการฝึกอบรมแปรรูปผลผลิตจากโครงการทหารพันธุ์ดี เช่น การเฮ็ดปลาส้ม ปลาแดดเดียว น้ำพริกปลาส้ม ที่แปรรูปได้หลายเมนู เป็นการสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับครอบครัวทหารพร้อมครับ
ไปต่อกันที่การเยี่ยมบ้านทหารใหม่ค่ะ ผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 8 ลงพื้นที่เยี่ยมครอบครัวทหารใหม่ผลัดที่ 2 ปี 2566 ที่มีฐานะทางบ้านยากจนในพื้นที่จังหวัดสกลนคร เพื่อคลายความกังวลและให้กำลังใจในการฝึกค่ะ พันโทคมศักดิ์ พาวศรีผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 8 พร้อมกับภริยาและคณะครูได้ลงพื้นที่เยี่ยมครอบครัวทหารใหม่ผลัดที่ 2 ได้แก่พลทหารอิทธิพลเจริญผล อยู่อำเภอวานรนิวาสพลทหารพระราดอนวงพิมลนะคะอำเภอพังโคนค่ะ และพลทหารกิติราชผู้สีเขียวอำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนครคือกันนะคะ ไปมอบสิ่งของอุปโภคบริโภค เพื่อแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายให้กับทางบ้าน
อืม ครับ
คลายความกังวลและให้กำลังใจในการฝึกค่ะ
ดีเนาะ
จากนั้นค่ะผู้บังคับกองพันทหารราบที่
จากนั้นครับ
3 และคณะ ก็ได้เดินทางไปที่โรงพยาบาลศูนย์สกลนคร ไปเยี่ยมครอบครัวของพลทหารเศรษฐกรงามฉลวย ซึ่งบุตรอายุ 11 เดือนป่วยตับอักเสบ และปอดติดเชื้อ โดยได้มอบสิ่งของของกินของใช้นะคะสำหรับเด็กอ่อน และกับมอบเงินซอยเหลือ พร้อมทั้งไปพบปะพูดคุยให้กำลังใจครอบครัวของน้องๆทหารใหม่ค่ะ เพื่อให้เพิ่นได้มีความสบายใจ คลายความกังวล เพราะว่าเฮาคือครอบครัวเดียวกันค่ะ
ครับ